สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 14 นะ พฤศจิกายน 2564 ครับพา มาชม พุทราสามรสนะฮะ พุทราสามรสนะฮะตอนนี้อายุ ของผลน่าจะได้ประมาณสัก1 เดือนนะครับประมาณ1 เดือนเศษๆนะ นี่สามรสนะครับ ก็วันนี้จะพา มาดูครับปัญหา ที่เจอนะครับปัญหาที่เจอตอนนี้ นะครับ จะมีแมลงนะฮะแมลงกัดกิน นะครับผลยังเล็กอยู่ นะฮะเนี่ยกัดกินนะครับ แทะตรงเปลือกนะครับ ยังหา ตัวแอบกินไม่เจอนะ ครับ ก็ข้อเสียที่เราไม่ได้ใช้ สารเคมีกำจัดแมลงนะครับ นะก็จะเจอปัญหาตัวนี้นะที่เจอนะครับ เนี่ย รอยกัดกินนะฮะแทะกิน นะรอบนอกนะครับรอบนอก นะอาจจะต้องใช้สารเคมี กำจัดนะครับ อาจจะมีบ้างนะฮะที่จะต้องใช้สารเคมีถึงจะใช้แบบกลางมุ้งก็จริง นะแต่ว่าพวกแมลงพวกแมลงพวกผีเสื้อนะ ก็สามารถที่จะเข้าเล็ดลอดเข้ามาได้ นะครับที่เรากำจัด ออกไม่หมดนะ แล้วก็มากลายเป็นตัวหนอนนะฮะ กัดทำลาย ผลผลิตของเราได้ อาจจะต้องใช้สารเคมีบ้างนะ ช่วง ลูกพุทราเขายังเล็กๆอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อ เริ่มโตใกล้เก็บผลผลิตนะเราก็คงไม่ต้องใช้นะครับ นะจะงดใช้สารเคมีนะครับ นะ ตอนนี้ต้องใช้เพื่อกำจัด ศัตรู นะออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะหยุดใช้ นะ เดี๋ยวดูต้นอื่น ต้นนี้นะฮะต้นนี้ ก็มีนะครับมีรอย กัดแทะนะน่าจะ นานพอสมควรครับ เพราะว่าแผลเริ่มแห้งนะฮะเริ่มสมานแล้วนะฮะ เนี่ย สองลูกนี้ นะมีหลายลูกเหมือนกันครับ เนี่ยลูกนี้ ถ้าปล่อยไว้นะอาจจะเสียหายเยอะ นะครับ ตอนนี้ลูกกำลังเล็กอยู่ครับลูกกำลังเล็กอยู่ เนี่ย รอยกัดแทะ เห็นร่องรอยครับเห็นร่องรอยมีทั้งใหม่ทั้งเก่า นะ ทั้งใหม่ทั้งเก่า นะอย่างเนี่ยลูกนี้ อันนี้ก็น่าจะร่องรอย นานพอสมควรครับ จนแผลเริ่มสมานนะ อันนี้ก็มีรอยนิดนึงนะฮะ ค่อนข้างจะนาน นะครับ ต้องขออภัยครับอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ภาพไม่ค่อยชัด ช่วงนี้เริ่มอากาศเย็นฮะเริ่มอากาศเย็นเดือนพฤศจิกายน ครับก็มีลมปรากฏว่า อยู่ใกล้ต้นไม้ฮะต้นสะเดาครับอยู่ด้านนอกนะตอนนี้ใบสะเดานะร่วงลง บนหลังมุ้ง นะครับกองกันอยู่หลังมุ้งเลย อาจจะต้อง เอาออกแล้วฮะ นะเพราะว่าโน้ม มุ้งมาโดนต้นพุทรา นะครับเนี่ยเยอะเลยฮะ เป็นใบไม้ฮะใบไม้ นะต้นสะเดาเข้าหน้าแล้ง สะเดาก็จะใบก็จะร่วง นะครับ เต็มเลยครับ เต็มเลยเต็มเลย มีงานเพิ่มนะฮะ ต้องเอาใบไม้ออก ของเราจะกางมุ้งเต็มพื้นที่นะฮะเต็มพื้นที่นะเต็มทั้งสวน นะครับเพื่อป้องกันแมลงวันทอง นะเจาะทำลาย ทำให้ ผลผลิตเราลูกพุทราเราเป็นหนอนนะครับ ก็เลยใช้มุ้งกางเต็มพื้นที่ซะเลย นะฮะ เนี่ยมุ้ง ก็จะลดปริมาณการใช้สารเคมีน้อย ลดลงนะครับน้อยลง นะครับ ถ้าเราไม่กางมุ้งอาจจะต้องใช้สารเคมีกำจัดพวก แมลงวันทอง บ่อยๆนะครับ นะถ้าเรา ได้กางมุ้งก็จะ ลดการ ใช้สารเคมี ลงนะครับ แต่มุ้งก็อาจจะต้องลงทุนค่อนข้างจะ สูงพอสมควรครับ แต่ลงทุนครั้งเดียวก็อยู่ได้ 4-5 ปีครับ 4-5 ปี นะต้องเก็บรักษา ให้ดีนะครับก็อยู่ได้หลายปีอยู่นะครับ แต่ลงทุนครั้งแรกก็อาจจะสูงหน่อย วันนี้ก็พามาเยี่ยม เยียนครับเยี่ยมชม พุทราสามรสนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เจอนะก็คือ มีรอยกัดแทะของ แมลงหรือหนอนไม่แน่ใจนะยังหาตัวต้นตอไม่เจอ นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งแต่ออกดอกมานะฮะจนติดผลผลิตเป็นเดือนแล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับเพิ่งจะมาตรวจเจอ ช่วงนี้ว่ามันก็มีรอยกัดแทะของแมลงนะฮะหรือตัวหนอนนะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้สารเคมีกำจัด นะเพราะว่า หาตัวเขาไม่เจอ ครับ เนี่ย รอยกัดแทะ ครับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพาท่านผู้ชมมาชม ปัญหาที่เกิดกับ พุทราสามรสนะในช่วงเล็กๆนะครับก็จะมีพวกแมลงนะฮะหรือตัวหนอนเนี่ย กัดแทะนะครับรอยกัดแทะของ ผลผลิตที่ยังเล็กอยู่ นะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะฮะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง นะในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ